คุณคือคนเดียวที่เลือกได้ว่าคุณจะก้าวต่อไปข้างหน้า หรือว่านั่งร้องไห้อยู่ที่เดิมนะคะ แน่นอนว่าคนทุกคนเคยเจอปัญหาและก็ประสบปัญหาเรื่องต่างๆในชีวิต หลายคนปัญหาที่เข้ามาอาจจะถือว่าเป็นบททดสอบ ที่จะช่วยให้คุณได้รู้จักพัฒนาตนเองให้มากขึ้น มีการพัฒนาจิตใจพัฒนา mindset ให้คุณพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ จะว่าไปเพราะชีวิตมันคือบททดสอบที่ท้าทาย โลกนี้ก็เลยต้องส่งปีศาจร้าย เพื่อเข้ามาทดสอบคุณอยู่เสมอค่ะ บางครั้งปีศาจที่เข้ามาอาจจะเป็นเหมือนสิ่งที่คอยสร้างพลังงานลบ ตามมาหลอกหลอน หรือว่าคอยอยู่รอบตัวคุณ คอยปั่นหัวคุณอยู่ตลอดเวลา จนบางครั้งคุณอาจจะอดคิดไม่ได้ว่า หรือว่าเจ้าปีศาจนั้นมันอยู่ในตัวเราเองกันแน่ ทุกคนคะ ครูเก๋กำลังพูดถึงหนังสือที่มีชื่อว่า ปีศาจตัวนั้นคือฉันเอง พออ่านหนังสือเล่มนี้ เราก็จะได้แง่คิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวต่างๆนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นโซนต่างๆหลายเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปีศาจความรัก ปีศาจทำลายครอบครัว ปีศาจมิตรภาพ ปีศาจแห่งการเรียน ปีศาจการทำงาน ปีศาจไม่พัฒนา ปีศาจไม่รักตัวเอง ปีศาจธุรกิจ ปีศาจการเงิน ปีศาจสังคมค่ะ โอ้โห เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ทีนี้ถ้าคุณรู้นะคะ รู้เท่าทันว่าปีศาจเหล่านั้นที่พูดถึงจริงๆ มันอาจจะอยู่ที่ mindset หรือว่าความคิดของคุณ มันอาจจะช่วยให้คุณปรับทัศนคติและก็การมองโลกของคุณได้ใหม่ก็เป็นได้ค่ะ ในเรื่องของปีศาจความรัก คุณเองอาจจะเคยสูญเสียคนที่คุณรักไป คุณเปลี่ยนใครให้มาซื่อสัตย์กับคุณไม่ได้หรอกค่ะ คุณไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยของใครได้ เพื่อที่จะให้ให้เขามาเห็นคุณค่าของคุณ อย่าเสียเวลาให้กับคนที่ไม่เห็นค่า ของอะไรก็ตามมันจะมีค่าก็ต่อเมื่ออยู่กับคนที่มีคุณค่าและก็เห็นคุณค่าของมันค่ะ คนที่ไม่เห็นค่าเราไม่มีวันรักเราจริงๆได้หรอกค่ะ เพราะว่าคุณค่าของเรามันอยู่ตรงไหน เขาก็ยังไม่ใส่ใจที่จะอยากรู้เลย ก่อนที่คุณจะรักใคร คุณอย่าลืมที่จะรักตัวเองให้เต็มร้อยก่อน ถ้ารักตัวเองมากพอ เราจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะ วันที่ใครสักคนต้องเดินออกไปจากชีวิตของคุณ เขาจะไม่สามารถเอาความสุขที่มันเกิดขึ้นจากตัวของคุณเองจริงๆไปด้วยได้เลย เราไม่ได้ให้เขาเต็มร้อยไปขนาดนั้น หรือบางทีคุณอาจจะทุ่มเทให้ใครบางคนไปเต็มร้อย ไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ แต่ถ้าสักวันเขาไม่เห็นค่าและก็มองข้ามไป คุณไม่ต้องเสียใจนานนะคะ เพราะเขานั่นแหละคือคนที่จะต้องสูญเสีย อย่าไปยึดติดกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเลือก ทั้งๆที่ที่จริงแล้วคุณค่าของคุณเหมาะสมที่จะเป็นตัวจริงมากกว่า เลือกคนที่มองเราเป็นตัวจริง ไม่ใช่แค่ตัวเลือก เรามีค่ามากกว่าการที่จะมารอเศษเวลาจากใครนะคะ อย่ายอมตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณเองเป็นคนที่จะต้องจมทุกข์อยู่ตลอดเวลา เครียดอยู่ตลอดเวลา เวลาที่คุณเจอคนไม่ดี ลองถามตัวเองว่า คนไม่ดีกับเรา เรายังรู้สึกได้ขนาดนี้ ถ้าข้างนอกที่ไม่ใช่คนนี้ มีคนที่ดีกว่านี้เป็นร้อยเท่า คุณจะไม่เสียดายเหรอคะ ที่คุณเอาแต่ยึดติดอยู่กับคนนี้ แล้วคุณไม่มีโอกาสได้เจอกับคนดีๆข้างนอกนั่น เรื่องแย่ๆที่เราเจอ มันไม่ได้ลดคุณค่าในตัวเรา ดูแลตัวเองให้ดี เรามีค่าสำหรับความรักที่เรามอบให้เสมอค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องที่สองนะคะ ปีศาจทำลายครอบครัว เมื่อมาถึงจุดที่จะต้องเลือกระหว่างชีวิตที่ดีกว่ากับครอบครัว หลายคนเลือกไม่ได้ แล้วก็รู้สึกผิด ทุกคนมีช่วงชีวิตเป็นของตัวเอง การเลือกความก้าวหน้าจึงไม่ใช่เรื่องผิด แม้มันอาจจะเพิ่มระยะห่างในครอบครัว แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคุณก็ยังทำหน้าที่ลูกที่ดีได้ ข้อที่สาม ปีศาจมิตรภาพ การที่เป็นเพื่อนที่ดีจะต้องมีความจริงใจ เพื่อนจึงมีค่าเพราะว่าความจริงใจนั้นหาได้ยาก สถานการณ์ที่ยากลำบากจะสามารถเปิดเผยนิสัยที่แท้จริงของคนค่ะ การสูญเสียเพื่อนบางคนอาจไม่ใช่การสูญเสียเสมอไป แต่อาจจะเป็นการเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่ทำให้คุณน่ะได้เสียเพื่อนคนที่ไม่จริงใจไป แล้วคุณมีโอกาสได้เจอกับคนใหม่ ที่อาจจะเป็นเพื่อนที่น่ารักและก็นิสัยดี และเป็นกัลยาณมิตรของคุณก็ได้ค่ะ ถ้ามีเพื่อนบางคนที่ชอบบูลลี่ ชอบรังแก ชอบนินค่ะ ชอบนินทา จริงๆแล้วเราอ่ะ ถ้าเราอ่ะจะไม่ยอมก็ได้นะคะ คือไม่ต้องเก็บมาคิด ทุกสิ่งทุกอย่างเวลามีใครมาว่า เวลามีใครมานินทา สิ่งที่เราอ่ะจะทำให้เรารู้สึกเครียดมากยิ่งกว่าก็คือ บางคนเขาพูด เขาลืมคำพูดเขาไปแล้ว มันก็ผ่านไปแล้ว แต่การที่เราเก็บเอาคำเหล่านั้นมาคิดซ้ำๆ นั่นแหละค่ะ มันจะเป็นปีศาจที่คุณจะคอยทำลายตัวเองอยู่ การที่คุณมีเพื่อนที่ดี คุณอย่าลืม คุณเองก็อย่าลืมทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับคนอื่นด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าคุณเป็นเพื่อนที่ดี คุณก็จะดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน ข้อที่สี่ ปีศาจการเรียน ถ้าอยากจะสำเร็จในเรื่องอะไรสักอย่าง จะต้องพยายามทำมันไปเรื่อยๆค่ะ การเรียนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเฉพาะการเรียนที่เรียนตามหลักสูตรมัธยม ปริญญาตรี ปริญญาโททั่วไปนะคะ แต่มันหมายถึงว่าการเรียนรู้ทุกเรื่องในชีวิตประสบการณ์ต่างๆในชีวิต คุณจะต้องเชื่อแล้วก็บอกตัวเองเสมอว่าฉันทำได้ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย คุณลองดูว่าตอนนี้คุณมาไกลขนาดไหนแล้ว คุณก้าวเล็กๆมาอย่างสม่ำเสมอ และคุณก็จะต้องรู้จักชื่นชมตัวเอง และที่สำคัญกำลังใจจากตัวคุณเองนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้คุณสามารถที่จะเอาชนะความรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วมีกำลังใจที่จะเรียนรู้ และก็ทำชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ข้อที่ห้า ปีศาจการทำงาน หลายคนท้อแท้หมดไฟ เกิดอาการเบิร์นเอาท์เวลาทำงาน แล้วก็จะเกิดปัญหา ถ้าเป็นแบบนี้ให้คุณเริ่มจากการปรับมุมมองของปัญหาให้เป็นความท้าทายค่ะ ปัญหาในเนื้องานอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า อืม คุณน่ะมีความเชี่ยวชาญในงานนั้นแค่ไหน ปัญหาของคนในที่ทำงานจะทำให้คุณรู้สึกว่านั่นแหละค่ะ เป็นภาวะที่คุณจะแสดงออกถึงความมีเป็นผู้นำ หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับคนที่ทำให้คุณหงุดหงิด ก็จะ อ่า เป็นการท้าทายว่าคุณจะสามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้ดีแค่ไหน ปัญหาหัวหน้างานที่จะทำให้ตัวเอง เอ่อ มีทัศนคติยังไงกับการทำงานนั้นๆ เพราะบางคนคุณก็อาจจะเจอหัวหน้างานที่ดี บางคนก็อาจจะเจอคนที่แย่ ไม่ว่าสถานการณ์ในการทำงานของคุณจะเป็นแบบไหน ถ้าทัศนคติของคุณบอกว่านั่นคือความท้าทาย คุณจะรู้สึกทำงานอย่างมีความสุขและก็ท้าทายกับมันอย่างแท้จริงค่ะ ข้อที่หกนะคะ ปีศาจไม่พัฒนา ชีวิตเรานะคะ จะต้องรู้จักพัฒนาตนเองอยู่เสมอค่ะ และที่สำคัญนะคะ การที่เราหาประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ลองทำในเรื่องที่แปลกใหม่วันละนิดวันละหน่อย สิ่งนี้แหละค่ะ จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีชีวิตอย่างน่าเบื่อ เราจะสามารถก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงและที่สำคัญนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ และก็โอกาสใหม่ๆค่ะ ข้อที่เจ็ด ปีศาจไม่รักตัวเอง การดูแลตัวเองเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญของความสำเร็จนะคะ เพราะว่าตัวของคุณเองก็เปรียบเสมือนว่าเป็นเครื่องจักรผลิตเงิน เพราะว่าถ้าคุณไม่ดูแลเครื่องจักร คุณก็จะไม่สามารถผลิตเงินได้ ก็เช่นเดียวกันกับตัวของเราเองค่ะ ไม่ว่าจะยังไงคุณต้องลงทุนกับตัวของคุณเองก่อนเสมอ คุณต้องรู้จักดูแลสุขภาพ คุณต้องรู้จักดูแลจิตใจของคุณโดยเฉพาะหัวใจของคุณ คุณต้องให้คุณค่า คุณต้องเคารพตัวเอง รู้จักภาคภูมิใจ มั่นใจในตัวเองให้มากขึ้น และที่สำคัญภาพลักษณ์ของคุณ รูปลักษณ์ของคุณ ก็จะเป็นตัวกำหนดด้วยนะคะ ว่าเวลาที่ใครสักคนมาเจอคุณ เขาจะมีความประทับใจหรือว่า first impression กับคุณหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ คนรักตัวเองเขาจะรู้จักในการปรับเสมอค่ะ ข้อที่แปด ปีศาจธุรกิจ การที่รู้ว่าเราขายให้ใครจะช่วยให้เราอะรู้ทิศทางในการทำธุรกิจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ต่อมาก็คือคุณก็จะต้องรู้จักลูกค้าว่าเขาต้องการอะไร และคุณก็จะต้องทำสินค้าหรือบริการของเขา ของคุณให้เป็นที่ตอบสนองต่อความต้องการของเขา ซึ่งก็หมายถึงลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณ เพราะฉะนั้นบางคนนะคะ อาจจะไม่ได้ศึกษาความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ ทำให้เกิดปัญหา ทีนี้ในเรื่องที่คุณจะแก้ปัญหาได้คือคุณจะต้องมีการวางแผน และก็มีการดูความเสี่ยงต่างๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นหลักประกันความผิดพลาดของคุณว่า ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นคุณจะเรียนรู้จากบทเรียนนั้น และก็มีการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสิ่งที่อาจจะดีหรือแย่ที่สุด เพราะเวลาที่มันเกิดขึ้นมาจริงๆ คุณจะได้สามารถรับมือกับมันได้ค่ะ ข้อที่เก้า ปีศาจการเงิน คุณจะไม่เอ่อคุณไม่ควรที่จะซื้อของเพียงเพราะว่าคุณมีเงินพอที่จะซื้อค่ะ อย่าปล่อยให้อนาคตทางการเงินของคุณ มันเป็นไปตามอำเภอใจนะคะ ช่วงนี้คุณสามารถที่จะควบคุมมันได้ การวางแผนการเงิน การบริหารจัดการเงินเป็นเรื่องสำคัญมาก หลายคนมีเงินมากมาย แต่ไม่รู้จักวางแผน เงินจำนวนมากก็จะสามารถหมดลงได้ คุณอย่าจำกัดตัวเองด้วยการมีรายได้เพียงทางเดียวนะคะ เพราะว่าเป้าหมายของการมีรายได้หลายทาง ไม่ใช่เพื่อจะให้คนคนนั้นรวยขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่มันเพื่อที่จะให้คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการค่ะ และข้อที่สิบ ปีศาจสังคม คุณค่าของเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยการวิจารณ์ของใครนะคะ การเข้าใจจุดแข็งและก็ยอมรับจุดอ่อนของตัวเอง คือการรู้ว่าเราอ่ะไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจ และมันก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ ที่เราจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ เราไม่ได้ใช้ชีวิตตามความคาดหวังของใคร เราสามารถมีชีวิตที่ดีได้ในแบบของเราเอง สามารถเป็นตัวเราเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เรียนรู้ที่จะปฏิเสธคนอื่นบ้าง เวลาที่คุณเองก็อยากจะใช้ในเรื่องส่วนตัวของคุณ เพราะว่าเวลาหรือเพราะในส่วนของเรื่องเวลาพลังงานและก็ความสุขของเรามันจะมีค่ามาก คุณอย่าใช้เพื่อตามใจคนอื่น จนลืมใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ คุณมีชีวิตมาเพื่อที่จะทำตามความคาดหวังของคนอื่นหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ คุณเกิดมาเพื่อที่จะมีความสุขในแบบที่ตัวคุณเองเป็นตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นครูเก๋หวังว่าแง่คิดทั้งสิบข้อนี้จะสามารถทำให้คุณไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้ วันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ